วันนี้แบ่งปันคุณ ปัจจัยดันทองโลก 4,000 นะครับ ทองไทย วันนี้ 60,000 ละนะครับ ให้คุณอยู่ 4 ปัจจัย ข้อแรกครับ การ shutdown สหรัฐนะครับ วันนี้ วันที่เท่าไหร่ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่นะครับ มันทำให้นักลงทุนขายหุ้น ขายพันธบัตร มุ่งสู่ถนนแห่งทองคำนะครับ กองทุน ETF ที่เป็นกองทุนเกี่ยวกับทองคำนะครับ วันนี้เงินไหลเข้ามากที่สุดในรอบ 3 ปีนะครับ ต่อไปข้อ 2 วันนี้ความเสี่ยงของสหรัฐที่จะถูกปรับลดเรตติ้งลงนะครับเขาแล้ว A รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดยังไงก็ขออภัยเลยเขาแล้วมัน A ใหญ่ 2 ตัวและ A เล็กใช่ป่ะ แต่ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ มันก็เคยดันทองไปนะครับ ต่อไปข้อ 3 เฟดนะครับ วันนี้นักลงทุนไม่รู้ ผมว่า 90% บอกว่า ยังไงเฟดก็ต้องลด 0.25 ในสิ้นปี เพราะภาวะการ shutdown นะครับ มันทำให้เศรษฐกิจชะลอนะครับ คน 750,000 คนไม่ได้ทำงานนะครับ มันทำให้เงินเฟ้ออาจจะลดลง แต่ผมไม่รู้นะมุมมองผมยังไงเมื่อสูง แต่นี่เขามาบอกอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าคนมันหยุดงานปุ๊บเศรษฐกิจมันก็ชะลอนะครับ เขาคาดว่าเงินเฟ้อมันจะลดลง เฟดยังไงก็ต้องลดดอกนะครับ มันทำให้คนไหลไปสู่ทองคำนะครับ ต่อไปข้อ 4 วันนี้ทางเอเชียนะครับ วันนี้ญี่ปุ่นได้ผู้นำพรรคใหม่นะครับ ชื่อว่าคุณซานาเอะ ทาคาอิจินะครับ ซึ่งผู้นำท่านนี้มีนโยบายการเงินที่แบบผ่อนคลายชิวๆนะครับ ซึ่งเงินเยนเนี่ยปกติจะเป็นอีกสกุลหนึ่งที่เป็น safe haven เวลามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับยุโรป เกี่ยวกับตะวันออกกลาง นักลงทุนจะหันมาสู่เงินเยนนะครับ แต่พอได้ผู้นำพรรคใหม่นี้ขึ้นมา แน่นอน นักลงทุนจะมุ่งไปสู่ทองคำมากกว่า แล้วเงินดิจิตอลเช่นบิตคอยน์นะครับ ลองไปพิจารณาดูนะครับสำหรับปัจจัยที่ดันทองในวันนี้ ใครที่ฟังผมวันนี้คุณต้องการเชิงลึกนะครับ ผมมี PDF report รายวันให้คุณเกือบ 20 หน้า